รายชื่อเจ้าภาพอาหารน้ำปานะและปัจจัยสี่ วันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณอรัญ คุณจันภัค สังมณี คุณแม่บุญเกื้อ พนัสอัมพร และบุตรหลาน คุณอุดมชัย คุณอำภาพร แก้วประเสริฐ และครอบครัว บริษัทอัตถสารจำกัด คุณรุ่งโรจน์ อรุณเจริญพร คุณสุกัญญา สุวรรณภูล และครอบครัว คุณวินัยบุญชู และครอบครัว คุณสิริพงษ์ เหมปรัชยกุล และครอบครัว มหาวิทยาลัยบูรพา โครงการวิจัยการสร้างหลักสูตรจิตตภาวนาแห่ง อี อี ซี รุ่นที่สี่ โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรี ร้านฉัตรเงินน้ำดื่ม คุณติณทพัฒน์ วิภาสวัสดิ์ และครอบครัว คุณฐิติพงศ์ วัฒนลาภา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ manit akkhachat และครอบครัว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติพัฒน์ พิทยเดชอนันต์ คุณทุเรียน คุณเฉลิม ผสมทรัพย์ และครอบครัว ขอให้เจ้าภาพทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข พ้นจากความทุกข์ สาธุ สาธุ สาธุ